Cookiez Frenzy สอนเล่นเกม Harvest Moon บนมือถือ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุกกี้จะมาสอนวิธีเล่นเกม Harvest Moon ภาค Back to Nature บนโทรศัพท์มือถือนะคะ เนื่องจากมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆ ทั้งคนใกล้ตัวและเพื่อนๆในเพจ วันนี้คุกกี้ก็เลยตัดสินใจจะทำคลิปสอนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลากหลายวิธีและหลากหลายแอป ที่จะช่วยให้เราเล่นเกมนี้บนมือถือได้ แต่คุกกี้จะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดมาสอนก็แล้วกันนะ ด้วยวิธีนี้ขั้นตอนการทำจะไม่ค่อยยุ่งยาก ไม่ต้องหาโหลดอะไรมากมาย ส่วนใหญ่ใช้แค่แอปที่หาได้จาก Play Store เลย ถ้าดูคลิปนี้จบและทำตามทุกขั้นตอน รับรองว่าเล่นได้แน่นอนค่ะ โดยคลิปนี้จะเป็นการสอนสำหรับ Android นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Google Play Store ค้นหาคำว่า One Emulator ค่ะ เมื่อเจอแล้วก็กดติดตั้งแอปได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราค้นหาแอปต่อไปที่จะใช้ช่วยในการแตกไฟล์นะคะ โดยแอปจะมีชื่อว่า Z Archiver ซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดได้จาก Play Store เช่นกัน โลโก้จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เมื่อพบแล้วกดติดตั้งได้ตามปกติเลยค่ะ จากนั้นเราต้องมีตัวเกม Harvest Moon ภาค Back to Nature ซึ่งก็จะมีขั้นตอนไม่ยาก สามารถหาข้อมูลเองจาก Google ได้เลยค่ะ และเมื่อเพื่อนๆเตรียมตัวเกมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีพร้อมทุกอย่างสำหรับการเล่นเกม Harvest Moon บนมือถือแล้วค่ะ แต่อะอะใจเย็นๆก่อน ถึงตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถเล่นเกมได้นะคะ เพราะที่เพิ่งจบไปเป็นเพียงขั้นตอนในการเตรียมพร้อมเท่านั้น ยังเหลือขั้นตอนอีกเพียงเล็กน้อย ซึ่งก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ ทำตามคุกกี้ได้เลย รับรองไม่มีงง ก่อนอื่นเข้าแอปสีเขียวที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ เมื่อเข้ามาครั้งแรก ต้องกดอนุญาตให้สิทธิ์แอปในการจัดการไฟล์ซะก่อน จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะพบรอมเกม Harvest Moon ที่นั่นค่ะ ซึ่งจะมาในสภาพไฟล์ zip จากนั้นให้กดที่ไฟล์รอมเบาๆหนึ่งครั้ง ไม่ต้องกดค้างนะคะ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็จะมีคำสั่งแยกไฟล์หลายแบบ แต่สำหรับใครที่คิดจะเล่นแค่เกม Harvest Moon และไม่ได้อยากจัดระเบียบอะไรให้ยุ่งยาก สามารถกดที่แยกไฟล์ไว้ที่นี่ได้เลยค่ะ แอปก็จะแจ้งว่ากำลังแตกไฟล์ รอสักครู่ก็จะทำการแตกไฟล์เสร็จสิ้น และเราก็จะได้เจ้าโฟลเดอร์เกม Harvest Moon หน้าตาแบบนี้ออกมาเลยค่ะ เกือบจะเสร็จขั้นตอนทั้งหมดแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ถึงตอนนี้ให้ไปที่แอป Fullroid ซึ่งเป็นแอปแรกที่เราติดตั้งจาก Play Store ค่ะ โลโก้จะเป็นพื้นหลังขาวๆ และจะมีรูปปุ่มแบบจอยเกม กดเข้าไปโลด เมื่อเปิดแอปแล้ว แอปก็จะบอกให้เราเลือก ROM Directory หรือโฟลเดอร์ที่เราเก็บ ROM เกมไว้นั่นเอง ก็ให้เรากดที่ Select Directory แล้วกดตรงสามขีดซ้ายบน หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลด จากนั้นให้กดที่โฟลเดอร์เกม Harvest Moon ที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วในโฟลเดอร์ดังกล่าว ก็ให้กดเลือกที่มุมขวาล่าง เป็นอันเสร็จพิธี เพียงเท่านี้เกม Harvest Moon ก็จะปรากฏขึ้นในคลังเกมของเราเรียบร้อย และพร้อมเล่นได้ทันทีค่ะ สามารถกดที่รูปเกมเพื่อเข้าเล่นได้เลย สำหรับในมือถืออาจมีหน้าตาการเลือกโฟลเดอร์เกมแตกต่างกัน ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเล่นเกม Harvest Moon Back to Nature บนมือถือได้แล้ว และเพื่อนๆที่มีจอยสำหรับโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถเปิดบลูทูธเชื่อมต่อจอยได้ด้วยนะคะ ก็จะยิ่งสะดวกสบายและเล่นเพลินมากขึ้นไปอีก สำหรับข้อเสียของแอปนี้ ก็น่าจะเป็นการที่ไม่สามารถซ่อนปุ่มได้ ปุ่มจะปรากฏบนหน้าจอแบบนี้ตลอดเวลา ซ่อนไม่ได้แม้ในขณะที่เราใช้จอยเล่น หรือจะมีวิธีซ่อนปุ่มอยู่ แต่คุกกี้หาไม่เจอเองก็ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้วิธีซ่อนปุ่มก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากแอปนี้ก็ยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถใช้เล่นเกม Harvest Moon ได้ บางแอปจะสามารถซ่อนปุ่ม ปรับความเข้มความจางของปุ่ม หรือเลือกให้ไม่แสดงปุ่มบนหน้าจอได้อีกด้วย ซึ่งเหมาะกับการใช้จอยเล่นสุดๆ ไว้วันหลังคุกกี้จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะ และตัวแอป Fullroid นี้จริงๆแล้วสามารถเล่นเกมจากเครื่องเกมอื่นๆได้อีกด้วย ทั้งเกม PlayStation หนึ่ง อย่าง Harvest Moon ที่เราเล่นกันอยู่นี้ รวมไปถึงเกม พี เอส พี Game Boy Color Game Boy Advance เกม เอ็น ดี เอส และอื่นๆ ถ้าเบื่อๆก็ไว้ไปลองเล่นกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ โดยเฉพาะกับเพื่อนๆที่อยากเล่นเกม Harvest Moon บนมือถือ ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้เล่นกันอย่างสบายใจ ไม่เจอปัญหาอะไรนะ คลิปนี้คุกกี้จัดทำและเรียบเรียงเองทั้งหมด หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพจและ Channel YouTube Cookiez Frenzy ด้วยนะ โดยเฉพาะในเพจจะคอยขยันหาเรื่องแปลกๆฮาๆที่เกิดขึ้นณฟาร์มของนายพีทมาลงบ่อยๆ แวะมาเป็นกำลังใจให้คุกกี้ได้นะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย